ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะพี่บายก็ใส่ถั่วตำนะคะเพื่อนเนาะถั่วลิสงคั่วใหม่ๆนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะคั่วเองนะคะพริกนี่ก็ พริกป่นนี่ก็คั่วเองนะเพื่อนนี่เนาะ เป็ดนี่นะคะ เป็ดที่เราต้มนะคะ และก็ลูกชิ้นนะคะนี่เนาะเพื่อนๆนี่เนาะมาเด้อมาเด้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้วนะคะแซ่บนัวนะคะ แซ่บนัวครัวต่างแดนนะคะ กับ Bai Buriram นะคะ วันนี้นะคะมีอะไรนะคะ นี่นะคะกับมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนนี่เนาะ คลุกเลยคลุกเลยนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้พี่บายจะมาทำก๋วยเตี๋ยวน่องเป็ดนะคะเพื่อนนี้เนาะ น่องเป็ดเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่บายจะมาต้มนะคะเพื่อนนี้เนาะ จะในน้ำซุปเราก็จะมีหัวไชเท้านะคะเพื่อนเนาะ ในน้ำซุปเราก็จะมีหัวไชเท้านะคะ ซีอิ๊วดำนะคะซอยซอสนะคะซีอิ๊วขาวนะคะซอสฝาเหลืองนะคะซอสฝาเขียวนะคะเพื่อนเนาะนี่ก็เครื่อง เป็นเครื่องพะโล้นิดนึงนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปก็จะมาต้มนะคะนี่ในหม้อของเราก็จะมีเกลือใส่เกลือลงไปในนี้แล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวกันนะคะ นี่นอนเพื่อนเมื่อกี้พี่ใบใส่เป็ดลงไปแล้วนั่นเพื่อนลืมกด ถ่ายนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะก็เครื่องปรุงเราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เม็ดผักชีใส่รากผักชีนะคะนอนเพื่อนใส่รากอัน อะไรก็ ผักอันสลาลี่นะอันเพื่อน ผักยังก่อนเนี่ยเพื่อนลืมชื่อมัน นี่เนาะใส่รากตัวนี้ไปด้วยนะ ไปตั้งโอเนี่ยเพื่อน ใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเรามี น้อยเนาะเราก็เลยใส่ทั้งรากเดี๋ยวใบเราจะใส่ทีหลังเนาะเพื่อนๆเนาะ และก็เมื่อเราต้มสุกแล้วเราจะใส่ลูกชิ้นเนื้อด้วยนะเพื่อน เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ พอดีพี่บายมีลูกชิ้นเนื้อเราก็ใส่ลูกชิ้นเนื้อไปในก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ ทำเอาที่เราชอบนะคะ ดัดแปลงเอานะคะ เพื่อนนี่คือลูกชิ้นเนื้อนะคะเพื่อนลูกชิ้นเนื้อนะซึ่งเราซื้อมาจากร้านไทยนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่บายก็จะเอาลงหม้อต้มไปด้วยนะคะเพื่อน แต่ลูกชิ้นนี้มันสุกแล้วเนาะเราต้ม เอาลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะเพื่อนใกล้จะได้กินแล้วนะคะ เนาะ เพื่อนนี่หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่ใบก็ต้มมานานเติบแล้วเด้เพื่อน ต้มมานานแล้วจะได้กินแล้วนั่นเพื่อนนี่เราใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไปเลยนะคะเพื่อนเนาะแล้วปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลวกเส้นในบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะเพื่อน นี่เนาะอ่านสูตรก๋วยเตี๋ยวอ่านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะนี่เนาะ ใส่หัวไชเท้านะคะนี่ใส่ลูกชิ้นเนื้อนะคะเพื่อนเนาะ ปิดฝาไว้แล้วก็เราก็ไปลวกเส้นกันเลยนะคะวันนี้พี่บายจะใช้เส้นมาม่านะคะมาม่าต้มยำ นี่นะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนนี้เนาะ น่องเป็ดนะคะก๋วยเตี๋ยวน่องเป็ดนั่นเพื่อน ต้มไป2 ชั่วโมงนะคะเพื่อนนี้เนาะใส่ลูกชิ้นเนื้อเยอะๆนะคะเพื่อนนี้เนาะ หม้อนี้กินคนเดียวเด้อพี่น้องนี่เนาะเพื่อนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะอุ้ย ควันเข้ากล้องนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะพี่บายก็ใส่ถั่วตำนะคะเพื่อนเนาะถั่วลิสงขัวใหม่ๆนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะคั่วเองนะคะพริกนี่ก็ พริกป่นนี่ก็คั่วเองนะเพื่อนนี่เนาะ เป็ดนี่นะคะเป็ดที่เราต้มนะคะและก็ลูกชิ้นนะคะนี่เนาะเพื่อนๆนี่เนาะมาเด้อมาเด้อนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันแล้วนะคะแซ่บนัวนะคะ แซ่บนัวครัวต่างแดนนะคะกับ Bai Buriram นะคะวันนี้นะคะมีอะไรนะคะ นี่นะคะกับมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนนี่เนาะ คลุกเลยคลุกเลยนะคะเพื่อนมามามาใหญ่ห้างนะคะว่าวหลายใหญ่ห้างหิวหิวนะคะพี่น้อง หิวหิวนะคะนี่เห็นปะ ปะโท ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดลูกชิ้นนะคะ สูตร Bai Buriram นะคะต้มเองกินเองนะคะบอยต้องเกรงใจไผ่นะคะเพื่อนนี่เนาะ พริกผง แล้วก็พริกเผานะคะพริกเผาใน มาม่านะคะเพื่อนเนาะ ใส่ไปนะคะ น้ำส้มสายชูเราใส่แล้วเด้อพี่น้องนี่เนาะ มันคนยากเนื่องจากว่าพี่ใบต้องถือกล้องนะคะเพื่อน อุ้ยควันเข้า ใครไม่มีอะไร นี่เนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อนะคะ เรามาซอยกันเลยนะคะ กากหมูป้อมได้กินกับกากหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยว มาม่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ มาม่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด แซ่บโพดโพนะคะ ลืมใส่น้ำปลาพี่น้อง ลืมใส่น้ำปลานะคะ แต่แซ่บแซ่บคือเก่านะ ทำเองกินเองพี่น้อง อยู่ที่นี่ต้องทำกินเองนะ มารอให้คนอื่นทำให้กินไม่มีหรอกพี่น้อง ถ้าไปซื้อกินเองแพง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด หาซื้อกินไม่ได้นะที่นี่เพื่อนนอกจากในเมืองหลวง เพราะว่าไม่มีใครเขาทำขายเนื่องจากว่า คนไม่ค่อยซื้อกินนะคะเพื่อนแต่ถ้าในเมืองหลวง มีทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นในเมืองหลวงพี่น้อง มีทุกอย่างเนื่องจากว่า คนไทยทำงานอยู่ที่เมืองหลวงเยอะอีกอย่าง ค่าใช้จ่ายมันไม่เหมือนกันเนาะ รายได้ทางโน้นมันเยอะนะคะเนาะ มา กินกินกิน กรอบ อร่อย สูตรไผ่ก็สูตรไผ่เด้อพี่น้อง อยู่ต่างแดน เลือกมากไม่ได้เพื่อนอยากกินอะไรก็กินไม่เครื่องไม่ครบก็ต้องทำนะคะ